สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Free Fire นะ ก็อยู่ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PNK Channel นะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมนะ ใครที่ชอบก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ตอนนี้เจอข้าศึก โอ้โหเจ็บมะเนี่ย เขายิงเจ็บมาก ติดหัวหนึ่งเม็ด โอ้ยโอ้ย โอ้ยยาหมดแล้วคุณผู้ชมลำบากละ เข้าหัว ผู้ เคดีเสิร์ตครับ ปรับนี้แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม โอเค เจอข้าศึกข้างหน้าว่ะคุณผู้ชม เขาอยู่ข้างบน ต้องดันไปว่ะ ตาย ขออนุญาตอัดตัวครับ เปลี่ยนเป็นลูกซองดีกว่า คนออกซ้ายไหม เขายิงริมบ้านคุณผู้ชม ไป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  นี่เสียงวะ นี่ไง ได้ยินเสียงไกลๆ ผิดปืน โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้วเพื่อน มันเจ็บแล้วยิงมันยิงมัน สวย ยิงมัน เอาเพื่อน ไม่เป็นไรครับ เกมมันต้องมีแพ้ชนะบ้างแหละ โอเค ลูกซองเหมือนเดิม ครับ ไม่ซื้อเกาะอีกแล้ว เอ้ยเอาไม่หยิบปืนอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย เขาไม่มีปืนยิงไกลด้วย เรายิงขาได้นะ เอา สวยแล้วเหลือเพื่อนคนเดียว มันมีปืนชาร์จนะเพื่อนใจเย็นๆโดดมาละ มาแล้ว เออ ไม่ผมเออว่ะคุณผู้ชมใส่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ก็หมัดไปต่อยเขาเฉยเลย <laughs> มันจะออกทางเหมือนจะออกทางซ้ายนะ น็อกแล้วน็อกแล้วเพื่อนน็อกแล้วเจ็บแล้ว โอ้ตายหมดเลย เพื่อนแตก เพื่อนแตก เพื่อนอ้อมมาอ้อมมา เดี๋ยวเข้าชบอยู่ยิง สวย สวย โอ้โหเพื่อนแบกอีกแล้ว ฝีมือผม drop ลงว่ะคุณผู้ชมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ขออภัยด้วยนะครับ ผมซื้อซองโคนอะไรมาสองกระบอกเนี่ย โอ้ไปหมดแล้วสมองสมอง เอ๊ะไปไปไป มันกระโดดสับซองมาอย่างนั้นแหละ ไม่ยิงหัวหรอกยิงตัว อุ้ย อุ้ยไม่น่าลุกเลย อุ้ยตายหมดแล้วเนี่ย ไอ้ผมมึงลุกเนี่ยว่า เข็มชุบเนี่ยมันมีเสียงเวลาปั๊มมีเสียง สวยเพื่อน ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา สวยเพื่อน โอ้ ผมจะชดเชยแล้วกัน จะสองคลิปเลยนะ ผมจะเอาสักสองแมตช์ อาที่ผมไม่ได้ลงมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันแมตช์ต่อไปกันเลย
ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่แมตช์ที่สองแล้วนะ ผมก็ได้เปลี่ยน ซี สี่ เป็น ซี สี่ แมตช์เกาะสวรรค์เป็นเกาะทะเลทรายนะครับ ผมก็มารีวิวชุดนี้ด้วย Go Royal นะครับ นี่นี่ชุดนี้เลย เดี๋ยวรีวิวหมดแล้วแหละ อืม ผมรีวิวให้หลังอะ เฮ้ย โอ้โดนดังอีกแล้ว อยู่ข้างล่างเพื่อน นายตายนะเพื่อน ไม่ บักฟอร์ด เอือ มีเซอร์ เอ้า ลงมาใหม่ ดีนะมีเพื่อนซ้อน สวยเพื่อน แล้วผมตายไปแล้วเมื่อกี้ อืม โอเค ทางนี้ลองควงครับ เหมือนเดิม คนได้เอดับเลยผมไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลัง อ้าย เอื้อเพื่อน มันซ้ำแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ดันเลยเพื่อนดันเลย อ้าวคำแม่บักฟอร์ด หรือว่าเพื่อนมันรักไปนะครับ สวย เจ็บหนักสวย ข้อเสียของผมก็คือไม่มีปืนยิงไกลเฮ้ ดันดีไหมเนี่ย เพราะมันมีมุมสูงอยู่ ดันเลยแล้วกัน เฮ้ยยิงตีนเฉยเลย สวยเพื่อนชุบหน่อย เรื่องกูแตก เรื่องกูแตก เจ็บ สวย เอ้ย มันไม่มีเสียงออกมันอ่ะ อาจจะปัก ยิงมัน ไม่โดน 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 เอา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 เพื่อน ยิงมัน เอือ ฟอร์ดดันเลยเพื่อน คิดว่านายทำได้ ยิงมัน สวย เจ็บ สวย วิ่งเข้าไป ยิงมัน ถ้าโดนตายนะ สวย สวยมากฟอร์ด โอเค เล่นไม่เก่งขอห้าไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชม <coughs> จริงผมก็อยากเล่นนะสไนแต่ว่า กลัวยิงไม่โดนแบบเพื่อนเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นข้างบนนะ จะอ้อมซ้ายมานะ นี่ไง โอ้ย เพื่อนยืนทำอะไรวะน้า โอ้เพื่อน ซ้ำ ดีๆก็ซ้ำได้นะเพื่อน ไม่โดน เอาแม่นๆขอแม่นๆ <laughs> สวย เข้าหัว เจ็บ สวย ข้างบน ขึ้นบนแล้ว ขึ้นบนแล้ว เอ้ย ดันมา เจ็บ โอ้ น่าสับปืนนะเพื่อน เรียบร้อย ลองซ้ำ ตังผมน้อยมากเลย ผมไม่ทำอะไรทีมดูดิ ดูดิ หนึ่งสี่ ไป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  เจ็บอีกแล้ว เจ็บเลยฟรีๆ สองร้อยเมตรเห็นเปล่า ทิ้งมันยังไงดีวะเนี่ย เขาได้เป็นงานมากเลยคุณผู้ชมทีมเนี้ย ทีมนู้นได้เป็นงานมาก เออโดนท้าโถมเออ อะไรครับเนี่ย นี่คือผลของการไม่เล่นมาหลายวันนะครับ พอจะเล่นก็มาคลิปเลยอะไรครับเนี่ยแทนที่จะวอร์มมาก่อน ไม่ไหวเลย คลิปนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผมก็ลงมาดีแหละ <coughs> ถามว่าชุดนี้สวยไหมสวยครับ เขาอยู่ตรงไหนกัน แม่แม่งสับอย่างกับโปร เพื่อน เอาหัว โอ้ยเจ็บแล้วเพื่อนเจ็บแล้ว เจ็บแล้วหลังกำแพงเพื่อนยิงมัน รู้ว่านายทำได้บักฟอร์ดนายคือตัวแบก โอ้แม่งสับอย่างกับโปร ชาร์จเลยเพื่อน ยิงให้โดน โอ้ต่างคนต่างยิงไม่โดนเว้ย อะไรเนี่ยเพื่อนแหละ โอเคไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วถ้าชอบลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ คลิปนี้ไม่เน้นความโหดเน้นความตลกครับ <coughs> แล้วเจอกัน